คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางการเสี่ยงโชค ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่ชี้แนะ ไม่แนะนำ ไม่สนับสนุน ไม่ส่งเสริม ห้ามเล่นการพนันเป็นอันขาด
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีเนาะค่ะเนาะงวดนี้เพชรพารวยอ่ะ มาตามตัวเลขอาจารย์แซมเนาะค่ะเนาะว่าอาจารย์แซมจะฝันได้ตัวเลขตัวไหนเนาะค่ะเนาะ อ่าในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนเนาะก็ห่างหายไปอ่าหลายงวดแล้วเนาะค่ะเนาะแต่งวดหนึ่งมิถุนายนนี่เพชรพารวยได้มีโอกาสได้มาตามอาจารย์แซมเนาะค่ะเนาะมาตามความฝันเนาะค่ะเนาะมา เอาตัวเลขอ่าเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะว่าอาจารย์แซมงวดเนี่ยเพิ่นสิได้ตัวใดสิฝันแบบใดเนาะค่ะ อ่าจะได้ตัวไหนจะเข้าหรือจะหลุดนะคะเนาะเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ เป็นแค่แนวทาง แต่อาจารย์แซมน่ะจะเข้าตลอดนะคะเนาะ คือว่าห่างหายไปสักพักหนึงนะคะเนาะอ่า เพชรพารวยบ่ได้มานะคะเนาะแต่ว่างวดนี้มาตามตัวเลขแม่นๆอ่าเลขเด็ดๆของอาจารย์แซมเนาะค่ะเนาะไปเพชรพารวยสิพาไปตามอาจารย์แซมเนาะค่ะเนาะเพชรพารวยก็มาฮอดบ้านอาจารย์แซมมาเด้อค่ะไป ไปเลยค่ะ ไปฟังจากปากอาจารย์แซมเนาะค่ะเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยเนี่ยเด้อคนละไลค์คนละแชร์เนาะค่ะเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะรถอาจารย์แซมค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไปตามอาจารย์แซมนะคะเนาะ
กันมื้อนี้ เออ สบายดีบ่
สบายดีครับอาจารย์
สบายดีครับ
สบายดีครับ
อาจารย์
มาตาม
สำบายดีสำบาย
อืม
สบายดี
ดี
บ่ได้
มาตามมาตัวเลขเนาะ
ครับ
ครับ
นี่นะเดียวแล้วครับอาจารย์
แล้ว
ที่พ่อหน้าพ่อตากัน
เอาดู
<laughs> ครับ แนวทางอาจารย์แซมนะครับผม
ครับ
มื้อนี้จะเป็นตัวเลขความฝันจังใดเดี๋ยวเราติดตามกันเนาะ แม่นบ่ครับ
<coughs> ก็
แม่นครับผม
ก็งวดบางหนึงเนาะอาจารย์ก็สิเว้าในเรื่องของความฝันให้ฟัง
ครับ ครับ
งวดบางหนึงนี่อาจารย์ฝันว่ารถเจ้าของ เบรกบ่อยู่
อืม
เหยียบบ่อยู่มันก็ เก้าศูนย์อาจารย์บ่มัก
ครับ
อาจารย์ก็เลยตัดทิ้ง มันก็เลยออกมันออกเก้าศูนย์ แล้วทีนี้มา งวดนี้ อาจารย์ก็นอนฝันอีกแล้ว ฝันว่ารถหาย อาจารย์ก็มีตัวเลขในใจอยู่แต่ว่า
อืม
ก็ลองให้ไปเสี่ยงเบิงเป็นเป็นเพียงแนวทางเนาะงวดนี้เนาะ
ค่ะ
อืม เป็นเป็นเพียงแค่แนวทาง แล้วก็ ในเรื่องของความฝัน อาจารย์ก็ฝันเห็นครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ที่เพิ่นตายไปแล้วเพิ่นมาหาช่วงวันพระใหญ่ เพิ่นมาหาอาจารย์ ในในเรื่องของความฝัน
ครับ
แต่เพิ่นบ่ได้บอกเลขหรอกแต่อาจารย์ก็คิดว่าเป็นนิมิตหมายอันดีงาม
ค่ะ
ที่งวดนี้ที่อาจารย์ สิให้เลข
ค่ะ
ทุกอย่างก็เป็นเพียงแนวทางเด้อเป็นเพียงแนวทาง ทุกอย่างเป็นเป็นเพียงแค่แนวทาง
ค่ะ
ครับผม
ที่ที่อาจารย์ให้ บ่เราบ่มีจุดประสงค์อิหยังแอบแฝง
ค่ะ
เล่าสู่กันฟังซื่อๆในเรื่องของตัวเลขเนาะในในเรื่องของตัวเลข
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวอาจารย์สิเขียนให้
ค่ะ
เอาเขียนใส่หยัง
กระดาษมีอยู่ครับอาจารย์
โอ้ยกระดาษนี้เลยอาจารย์
เอากระดาษมาอยู่มีสีบุ สีมีอยู่
รัฐบาลไทยงวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์
ศูนย์อาจารย์มักศูนย์
ศูนย์
อาจารย์มักศูนย์ รัฐบาลไทยงวดนี้ศูนย์อีก
อ๋อ
งวดวันนึงก็มักศูนย์ก็บอกศูนย์อยู่แต่มัน แต่ว่าอาจารย์ พ่อพ่อเลขสิออกมันมันเหมือนกับว่าศูนย์บ่น่าสิมาแต่ว่าเจ้าของน่ะเก่งศูนย์หน่อยเพราะว่าเก้าศูนย์นี่มันเป็นเลขออกมาดูแล้วเจ้าของก็เลยตัดทิ้ง ก็เลยบ่เอา ก็เลยว่าแต่งวดนี้อาจารย์มั่นใจว่ารัฐบาลไทยยังไงก็มีศูนย์
ศูนย์อีกเนาะค่ะเนาะงวดนี้
มีศูนย์อีกแท้แน่นอน เขียนเลยหรือจะไง
อาจารย์เล่าความฝันให้ฟังกันหน่อยครับ
อ๋อเล่าความฝันเนาะ
ครับผม
ความฝันของอาจารย์ก็มีว่าอาจารย์นี่
เป็นความฝัน
นอนฝันงวดงวดงวดที่แล้วนอนฝันว่ารถเบรกบ่อยู่
ครับ
ค่ะ
นอนฝันว่ารถเบรกบ่อยู่บัดทีนี้มันมันไหล เหยียบจะได้ก็เหยียบบ่อยู่ว่าเบรกแตก
อ๋อ ครับ
ค่ะ
มันออกเก้าศูนย์เลย
เก้าศูนย์
ค่ะ
แล้วก็เมื่อคืนนี่ เออเมื่อคืนก่อนนี่อาจารย์นอนฝันว่ารถหาย
ครับ
ค่ะ
อืม
รถน่ะมันไหลไปนำทาง
ครับ
มันไหลบ่มีคนขับ
ครับ
บัดทีนี้มีลูกศิษย์ผู้หญิงเพิ่นบอกว่าอาจารย์ให้ กดรีโมทเพิ่นว่าให้รถ
อืม
ค่ะ
มันหยุดอาจารย์ก็เอารีโมทมากด
ครับ
กดก็บ่อยู่ มันก็ไหลไปนำทาง
ค่ะ
ครับ
แล้วก็หายไปเลยก็นำหารถหมดคืนหาก็บ่พอ
อืม
อืม
อืมเจ็ดห้าศูนย์เก้า
แล้วก็ บ่
ทะเบียนรถเจ็ดห้าศูนย์เก้าอาจารย์ว่าเก้าศูนย์มันออกไปแล้ว
ครับ
มันอาจสิมาสามตัวก็ได้
ค่ะ
มันสลับกันอาจสิเก้าศูนย์ห้าก็ได้งวดนี้
ครับ ครับ
ไผก็บ่ฮู้เนาะเป็น
ครับ
ค่ะ
ตัวเลขงวดนี้ออกสัญจรนำ
ค่ะ
ครับ
สัญจรที่จังหวัดชัยนาท
อืม
แม่นบ่
อืมค่ะ
ครับ แม่นครับผม
ถ้าบ่ผิดพลาดเนาะ
ครับ
แล้วก็พอได้ฝันว่ารถหายแล้วอาจารย์ก็ฝันเห็นครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์นี่คือเป็นอาจารย์ปู่สมหวังที่เราตายไปโดนแล้วเป็นครูบาอาจารย์ของอาจารย์เอง
ค่ะ
ครับ
เรามาหา
อืม
เรามาหาบัดทีนี้เราก็บ่ได้บอกเลขอิหยัง
ค่ะ
ครับ
มาหาเราก็บอกว่าเป็นจั่งใดสบายดีบ่เราว่าฝนตกบ่อยู่บ้านเราว่าในความฝันนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วอาจารย์ก็สะดุ้งตื่นสะดุ้งตื่น ก็คิดว่างวดนี้ มีศูนย์
ค่ะ
งวดนี้มีศูนย์
เพราะคนตายก็เป็นศูนย์แม่นบ่
ค่ะ
มีศูนย์
ครับ
ค่ะศูนย์
มีศูนย์
มีศูนย์แน่เนาะ
ค่ะ
ครับ
งวดนี้ก็สิเป็นศูนย์
ครับ
แล้วก็มีตัวเลขที่จะ
ได้ยินว่าอาจารย์ไปนั่งสมาธิอยู่อิหยังก็วันอิหยังวิสาขะ
เออไปนั่งสมาธิเห็นเลข
โอ
อื้ม
อาจารย์นั่งสมาธิเห็นเลขตัวสีแดงเลย
ครับ
สีแดง
สีแดงตัวเดียว
อืม
มันลอยขึ้นมาเลย
ครับ
เลขมันลอยขึ้นมา ก็ ศูนย์อาจจะอยู่หลักสิบงวดนี้
ค่ะ
ครับ
ที่อาจารย์บอกนะ
ในวันวิสาขะบ่อาจารย์
แม่นวันพระใหญ่
วันพระใหญ่
ศูนย์จะอยู่หลักสิบนะงวดนี้นะเหมือนเดิม
ครับ
เหมือนงวดเมื่อกี้ที่ที่ มีคนมาทายอาจารย์บอกว่าศูนย์จะอยู่หลักหน่วย
ครับ ครับ
มันก็มาแต่อาจารย์ตัดศูนย์ออก
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์บ่มักบ่มักเก้าศูนย์ ก็เลยตัดออกซะมันก็มา
อืม
ค่ะ
เพราะว่ามันออกดูแล้วมันบ่ล่ะเก้าศูนย์ศูนย์เก้ามันขยันเฮ็ดงานโพด
ค่ะ
ครับ ได้ตัดมันทิ้ง
ก็เลยตัดมันทิ้งงวดบางหนึ่ง
ค่ะ
อ๋อ ครับ
แต่งวดนี้อาจารย์คิดว่าศูนย์อยู่หลักสิบ
ศูนย์อยู่หลักสิบ
ศูนย์อยู่หลักสิบ
อืม ศูนย์ปักหลักสิบงวดนี้รัฐบาลไทย ก็ ศูนย์อาจจะอยู่หลักสิบไม่แน่อาจจะอยู่ล่างก็ได้ หรือว่าอยู่บน
ค่ะ
อาจารย์ก็บอกไม่ได้ว่ามันอยู่บนหรืออยู่อยู่ล่างเนาะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่างวดนี้สัญจรด้วยสัญจรเนี่ย เป็นหวยที่ ที่ที่คาดเดาไม่ยากหรอกหวยสัญจรแต่ว่ามันก็ ขึ้นอยู่ในการ เสี่ยงดวงของเฮา
ค่ะ
ครับ
ในแต่ละคน อาจารย์ก็บอกเป็นเพียงแนวทางไปเนาะ
ค่ะ
ครับผม แล้วอาจารย์สิเขียนให้เลยบ่ครับ
เขียนเลยบ่
ครับ เขียนเลยครับ เอา
เขียนเลยเนาะ
ครับ ให้ เอฟ ซี กำลังรอ
พี่น้องทาโดนนะเด้
พี่น้องหา
เป็นตัวเลขความฝันบ่อาจารย์ อันนี้ หรือว่าเลขที่ไปนั่งวันวิสาขะ
เป็น ทั้งทั้งเลขนางทั้งความฝัน
อ๋อครับ
แต่ว่าเลขที่อาจารย์จะเขียนให้ก็เป็นเลขในในเรื่องของแนวทางที่อาจารย์ได้งวดนี้อาจารย์ก็จะเขียนให้ในนี้หมดเลย
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นศูนย์จะอยู่หลักสิบเนาะ
ค่ะ
ครับผม ศูนย์ อืม ครับ
อืม เดี๋ยว
เป็นจังได
ใจเย็นๆ เดี๋ยวค่อยดู
แต่อันนี้อันนี้เลขที่อาจารย์คัดออกมาให้นะ
ครับผม
ครับ
เลขตัวนี้ที่อาจารย์อาจารย์คัด
เก้า ศูนย์ห้าแล้วก็เก้าศูนย์สี่
คัดออกมาให้ ก็มี
ศูนย์ห้า ศูนย์สี่
นี่เลขเลขที่อาจารย์คัดมา
ครับ
แล้วก็อาจารย์ก็สิแถมให้ไปจากเลขตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
อืม ถือใจเหรอตัวนี้
ตัวใดอาจารย์
สองศูนย์
ฮะ
สองศูนย์นี่ละถือใจเลย
เลย เลขแถม
เลขแถมนี่
เออ ถ้าถ้าถ้าเฮามักเฮาก็แถม
ลมพัดลมพัด
แค่ คือแค่วันนี้เนี่ย
ลมพัดกล้อง
ออกแล้วบัดนี้
เอา
ลมพัด
มัน
เ
บ่พอมันบ่พอ
มัน
เออ
เซ็ตเซ็ตกล้องออกนะ
บอก
คือแค่บัดที่นี่
มันเลยมันขาดอีกตัวหนึ่งขาดอีกตัวหนึ่ง
ขาดอีกตัวหนึ่ง
มันมันบ่พอเลยนี่
ครับ
อาจารย์อยากให้เก้าศูนย์สองอีกตัวหนึ่ง
เก้าศูนย์สอง
ครับ
อืม
เอาเก้าใส่
เขียนทั้งใต้เลยก็ได้อาจารย์
ฮะข้างล่างว่าจะเขียนเลขนั่งสมาธิให้เพิ่น
โอ้สิเด็กนั่งสมาธิ
เก้าคือมาสูงวดแท้อาจารย์มันบ่เมื่อยบ่
มันมัน
ถึงเก้าถึงศูนย์
ทั้งเก้าทั้งศูนย์เก้าไม่พักไม่ผ่อน
มันขยันว่าเมื่อย
อาจารย์ว่างวดนี้มีศูนย์นะ
ค่ะ
ครับอาจารย์
นี่ เลขที่อาจารย์เห็น
ศูนย์
ศูนย์บักใหญ่เลย
เจ็ด
อ่ะ เอา
ศูนย์เจ็ด
นี่ละมองของข่อยอ่ะ
บาทนี่ นั่น
เออ
นี่ละ
เลขที่อาจารย์นั่งสมาธิเห็นนี่ตัวเดียวเลยศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
ครับ
นี่ละ
อืม
เม็ดเดียวศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
อ๋อ
อาจารย์นั่งสมาธิเห็นเป็นเลขเม็ดแดงเลยเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
ครับ
อืมครับ
รัฐบาลไทยงวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์เหมือนเดิม
เอา
ครับ
อาจารย์ลมลมพัด
ฮะ
เห็นบ่ชัด
อ่ะ
อืม
เอาบาทนี่
รัฐบาลไทยงวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์ศูนย์
อ่า โอ้ย
ครับ
หลักสิบ
ศูนย์หลักสิบ
ศูนย์หลักสิบ
แต่ว่าอันนี้เป็นเลขนั่งสมาธิอาจจะพื้นที่ไม่พอ
ครับ
แต่ถ้าเกิด คนมักสองศูนย์ก็ไปใส่เอาเก้าศูนย์สองเด้อ
ค่ะ
ครับ
ไปใส่เอาเก้าศูนย์สอง
ค่ะ
แต่ที่อาจารย์เน้นที่สุดก็คือศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
ค่ะ
ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เนี่ยอาจารย์อาจารย์มาก
ไอ้ตัวบ่พอเขียนไอ้ตัวนี้หน่อยก็ได้อาจารย์
ฮะ
ตัวนี้หน่อยข้างหน้าศูนย์สองก็ได้
เอาเอาสีน้ำเงินใส่นะครับผม
หน้าสองศูนย์
เนาะ
ครับเอาสีน้ำเงิน
ครับ
เอาตัว
ใส่
เอาสีน้ำเงินใส่เออตัวบ่พอ
ตัวนี้ใส่ อืม
นั่นน่ะตัวสีออกคือ
เก้าศูนย์
นั่น
อืม
เก้าศูนย์
สอง
นี่แหละ
สอง
นี่
นี่แหละ
นั่น
อ่านี่เด้อเก้าศูนย์สองเด้อ
ครบ
ครับ
สามตัวมีสามหางเก้าศูนย์สองเก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์ห้างวดนี้
ปะทุ
ครับ
รัฐบาลไทยซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์ติดศูนย์ไว้ก่อนเลย
ค่ะ
ติดศูนย์ไว้เลย
แล้วก็เลขตัวนี้เป็นเลขนั่งสมาธิของอาจารย์วันพระใหญ่อาจารย์ไปนั่งสมาธิอยู่ในอุโบสถ
ครับ
เลขมันลอยขึ้นมาเลยเป็นเลขศูนย์เจ็ดสีแดงเม็ดเดียว
อืม ค่ะ
ครับ
อืม
งวดนี้ถ้าใครเสี่ยงโชคก็ซื้อเอาศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เพราะงวดนี้
ครับ
อาจารย์เน้นเลขเน้นของอาจารย์ก็เลขเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
ครับ
แต่ก็ในในในเรื่องของการ คาดการณ์ของอาจารย์เนาะ
ครับ
มัน มันก็อาจสิ ถ้าถ้าจะเป็นสามตัวก็ซื้อห้าศูนย์เจ็ดไว้ด้วยก็ก็ดี นะห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ด
หาศูนย์เจ็ดเลขสามตัว
อืม อืม
ครับอาจารย์
แต่อันนี้เป็นเลขนั่งสมาธิของอาจารย์นี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
อืม
ซื้อไว้เลยเด้องวดนี้เดี๋ยวสิหาว่าบ่บอก
ค่ะ
ครับ
เพราะงวดนี้อาจารย์ยิ่งใส่ศูนย์เลย
ครับ
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์งวดนี้
ครับ
รัฐบาลไทย
ครับ
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น
ครับ
สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น
ครับ
เลขศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เนี่ยอาจารย์ชอบมาก
ค่ะ
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าตอนนั้นที่อาจารย์ไปนั่งสมาธิอาจารย์ไปนั่งสมาธิเนี่ย เลขมันลอยขึ้นมาเลยเป็นเลขศูนย์เจ็ดเลยศูนย์เจ็ดแต่มันอยู่ข้างล่าง
ครับ
มันไม่ได้อยู่บน
อืม
เลขศูนย์เจ็ดอยู่ล่างนะ
ครับ
เลขศูนย์เจ็ดนี่อยู่ข้างล่างมันเป็นเลขสองตัว
ครับ
แต่ไม่รู้อาจารย์ก็การันตีไม่ได้ว่าจะอยู่ล่างหรืออยู่อยู่บน
ครับ
ก็ให้ไปซื้อกันเอาเอง
ค่ะ
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์
ครับอาจารย์
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์งวดนี้
สายออกกำลังกายก็เอาศูนย์ไว้ก่อน
ครับ
ใช่
สายแลน
วิ่งศูนย์
สายแลน ศูนย์บนศูนย์ล่างอัดไว้ก่อน
อัด
ศูนย์บน
ค่ะ
ไว้ก่อน
ศูนย์ล่างอัดไว้ก่อน
ครับ
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์เป็นเพียงแนวทางสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น
ครับ
ค่ะ
อ่า
ไป
ไม่มีเจตนาหลอกลวงเป็นเพียงแนวทาง
ไปซื้อเลขว่าติดศูนย์มาได้เงิน
แมน
ครับไผบ่
ค่ะ
แมน
ซื้อศูนย์บ่ได้เงิน
เห็นชัดบ่ชัด
อ๋อ แคปไว้แล้วครับแคปแล้วครับอาจารย์
ชัดเนาะ ก็เลขที่อาจารย์ชอบมากที่สุดงวดนี้ก็คือเม็ดเดียวเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดซื้อลอตเตอรี่ไว้เลย
เจ็ด
ครับ
ค่ะ
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดถ้าตรงๆก็ศูนย์เจ็ดเม็ดเดียว
ค่ะ
เม็ดเดียว
ศูนย์เจ็ด แล้วก็อาจารย์ก็จะบอกเลขตัวนี้ก็มันมีที่มาอยู่แล้วที่อยู่นี้อาจารย์ก็ให้แค่ไม่กี่หางเนาะ
ศูนย์เจ็ด ครับ
หนึ่งสองสามให้แค่สี่หางหนึ่ง
ค่ะ
สี่หาง
ค่ะ
บ่หลายให้สี่หางให้บ่หลายเลข งวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอมีศูนย์
ครับ
ก็เน้นไปที่ ศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์ห้า
ครับ ศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์ห้า
ศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์ห้างวดนี้
อ่ะโอเคอ่ะขอบคุณอาจารย์หลายครับผม
รัฐบาลไทย อืม
อาจารย์อวยพรให้ลูกศิษย์เนี่ย
อาจารย์แซม
ก็
ลูกศิษย์ลูกหาที่ชมอยู่สายคลิปนี้
ที่หนึ่ง
ก็บ่มีหยังหลายงวดนี้ก็ซื้อเอาก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองเนาะปรารถนา
ครับ ครับ
ค่ะ
สิ่งใดก็ได้สิ่งนั้น
ครับ
ก็ขอให้ร่ำรวยทุกคน
ครับ
ถูกหวยทุกคนวันที่หนึ่งมิถุนายน
ครับ
ค่ะ
รวมทั้งอาจารย์ด้วย
ค่ะ
ครับ
เออ
<laughs>
อ้าว
อ่ะขอบคุณอาจารย์หลายครับ
ก็
ค่ะ
มีแค่ส่ำนี้ที่ให้ไปอย่าลืมเด้อศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดอย่าลืม
ค่ะ
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
อ่า
ครับ
อาจารย์บอกแค่ว่าศูนย์เจ็ดเม็ดเดียว
ครับ
ค่ะ
อืม
ศูนย์เจ็ดเม็ดเดียว
เม็ดเดียวให้เม็ดเดียวเสียวทั้งประเทศเสียว
สาธุสาธุสาธ
สาธุ
ทั้ง
ุ
ค่ะ
ทั่วโลก เม็ดเดียวของอาจารย์แซม
ศูนย์เจ็ดเม็ดเดียว
ศูนย์เจ็ด